สำหรับฟีเจอร์การบันทึกเจ้าหนี้ยกมานะคะ ฟีเจอร์นี้นะคะ จะเป็นการ control เอกสารเกี่ยวกับยอดยกมาก่อนขึ้นโปรแกรมนะคะ เราอาจจะมี invoice ที่ได้จาก supplier ก่อนว่าที่จะขึ้นโปรแกรมเนี่ยกี่รายการ แล้วก็เอาเอกสารเหล่านั้นนะคะ มาบันทึกที่ตัวเจ้าหนี้ยกมาได้เลย แต่ในส่วนของประโยชน์ในเรื่องของการทำเจ้าหนี้ยกมา เราไม่จำเป็นต้องคีย์เอกสารนะคะ เราแค่เอารายการ invoice ที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าเรา invoice ที่ยังไม่ได้ชำระกับทาง supplier เนี่ย วันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เลขที่เอกสารอะไรนะคะ แล้วก็จำนวนเงินรวมนะคะ ตัวนี้เป็นเงินรวมที่ต้องจ่ายที่ต้องจ่ายชำระกับเจ้าหนี้นะคะ รวมถึงตัววันเครดิตด้วย ข้อมูลตามซัพพลายเออร์แล้วก็จำนวนเงินตรงนี้จะเข้าที่การ์ดเจ้าหนี้นะคะ เพื่อทำในเรื่องของเอกสารเตรียมจ่ายในงวดถัดไปนะคะจะสังเกตว่าเอาเฉพาะยอดนะคะ แต่ว่าที่สำคัญเอกสารเนี่ยต้อง control ใบ ต่อใบเอกสารนะคะ พยายามอย่าได้รวบเอกสารเนื่องจากว่าบางครั้งเราอาจจะมีการจ่ายจ่ายชำระแค่บางส่วนไม่ได้จ่ายทั้งเอกสาร หรือว่าต้องการจะเอกสารเลือกเพื่อจะมาทำการจ่ายชำระหนี้จะได้เลือกได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเลือกคีย์เอกสารนะคะ ต่อยอดเงินตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถระบุได้นะคะว่าเป็นเจ้าหนี้ยกมาหรือเอกสารยกมาเนี่ยเป็นของแผนกไหนหรือว่าของ job ไหนนะคะ หรือว่าระบุ description เพิ่มเติมสำหรับการบันทึกเจ้าหนี้ยกมารายการนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้แท็บแท็บ history ก็คือสามารถดูประวัติได้นะคะ อย่างเช่น ต้องการจะดูเอกสารเจ้าหนี้ยกมาที่ได้คีย์เอาไว้นะคะ มีการจ่ายแล้วหรือยังก็สามารถมาดูค้นหาดูได้ถ้า payment แสดงว่าเอกสารเจ้าหนี้รายการนี้ค่ะ มีการจ่ายชำระเงินหมดแล้วนะคะ จ่ายหมดแล้วเป็น full เลย ก็มาดูที่แท็บ history นะคะ ก็จะมีประวัติให้เราสามารถทราบได้ว่า อ๋อ รายการเจ้าหนี้ยกมานะคะ ของบริษัทแกนอินเตอร์นะคะ เลขที่กำกับ ห้าหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสองห้าสาม ตรงนี้นะคะ ได้มีการวางบิลไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการ payment ไปแล้วทั้งหมดแล้ว ทีนี้ไม่มียอดคงเหลือแล้วสำหรับเอกสารใบนี้นะคะ ก็ประโยชน์ในเรื่องของการ tracking นะคะ payment ก็อ่าเราดิวดาวเข้าไปถึงหน้าจอจ่ายชำระได้เลยว่าเรามีการจ่ายชำระไปแล้วนะ จ่ายชำระไปเมื่อไหร่ จ่ายชำระเป็นรูปแบบไหนนะคะ เป็นเงินโอนเข้าอ่าโอนจ่ายเข้าไปนะคะ ก็ตรวจสอบได้เลยรวมถึงข้อมูลการจ่ายนี้โพสไป จี แอล เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเห็นไหมคะเป็นการ tracking ข้อมูลได้อย่างง่ายนะคะ ไม่ต้องรื้อหาจากแฟ้ม ตรวจสอบจากหน้าจอตรงนี้ได้เลยค่ะ